สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวมาเลเซีย หลังจากที่พวกเขาได้เห็นทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้1-0 ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024-2025 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A เกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่สำคัญในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A เพราะอาจจะตัดสินการเข้ารอบของทั้งสองทีมเลยก็ว่าได้ ในเกมนี้ทีมชาติไทยได้เป็นเจ้าบ้าน และพยายามสร้างเกมบุกอยู่ตลอดทั้งเกม ก่อนที่จะได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากจังหวะที่สุพนัทเหมือนตา เพรสซิ่งในแดนหน้าทำให้ผู้รักษาประตูของทีมชาติมาเลเซียเปิดบอลไปติด และส่งบอลให้แพทริกกุสตาฟสันในนาทีที่ 57 และเป็นประตูเดียวในเกมนี้ทำให้ทีมชาติไทยเก็บ 3 แต้ม และขึ้นนำเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่ม โดยในเกมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะออกไปเยือนสิงคโปร์ในวันอังคารที่ 17 ธันวาคม เรามาฟังกันว่าชาวมาเลเซียจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวมาเลเซีย โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว มันสร้างความเสียหายให้กับทีมเป็นอย่างมาก เพราะอาจจะทำให้มาเลเซียของเราตกรอบไปเลยก็ได้ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบ ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติมาเลเซียในเกมนี้ว่า เกมนี้เห็นได้ถึงความแตกต่างในแดนหน้าอย่างชัดเจน ทีมชาติไทยมีเกมรุกที่น่ากลัว ส่วนทีมชาติมาเลเซียมีเกมรุกที่รอกลับมาเล่นตั้งรับ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า แน่นอนว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ยากสำหรับมาเลเซีย แต่ความผิดพลาดมันก็เกินที่จะให้อภัย อย่างน้อยในเกมนี้เราควรจะเก็บได้สักหนึ่งแต้ม มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้มาเลเซียผ่านเข้ารอบต่อไปได้ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงการเสียประตูในเกมนี้ว่า เจอกับทีมชาติไทยทำไมผู้รักษาประตูของเราชอบทำผิดพลาดอยู่เรื่อย ในตอนซีเกมก็ครั้งหนึ่งแล้ว ที่พลาดเสียแชมป์เพราะความผิดพลาดของผู้รักษาประตู และในเกมนี้ก็เป็นอีกเช่นกัน มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ก็ไม่เกินคาดนะสำหรับฉัน เพราะการเจอกับทีมชาติไทย ในตอนที่มาเลเซียของเราขาดผู้เล่นจากยะโฮดารุนทาซิม และนักเตะบางคนที่ต้องถูกเรียกกลับไปช่วยสโมสร แพ้แค่1ประตูก็ถือว่าโชคดีแล้ว ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของพวกเขาในเกมนี้ว่า มันเป็นเกมที่น่าเบื่อมาก นักเตะของมาเลเซียขี้เกียจวิ่งกันมากเกินไป ไหนจะมีการจ่ายบอลที่พลาดง่ายๆ ทั้งบอลสั้นและบอลยาว มันจะเอาอะไรไปชนะพวกเขาได้ล่ะ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่านักเตะของไทยนิ่งกว่าเยอะพวกเขาจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำและมีความพยายามในการวิ่งหาบอลมากกว่าของเรานี่แหละคือสิ่งที่มาเลเซียชุดนี้ไม่มีซึ่งไม่รู้ว่าในเกมนัดต่อไปมาเลเซียจะสามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้หรือไม่ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าความเข้มข้นของการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติมาเลเซียมันหมดไปแล้วเพราะมาเลเซียของเราในปัจจุบันอ่อนแอลงเป็นอย่างมากในขณะที่ทีมชาติไทยยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิม ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าฉันยังไม่เห็นว่าผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยจะเจองานยากเลยนักเตะเกมรุกของเราไร้ประสิทธิภาพรวมถึงรูปแบบการทำทีมของโค้ชคนนี้ด้วยที่ยังสอบไม่ผ่านตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าคงไม่มีข้ออ้างใดๆเกี่ยวกับตัวนักเตะเพราะทีมชาติไทยก็ไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของพวกเขาดังนั้นมันอยู่ที่ฝีมือโค้ชว่าจะทำทีมอย่างไรและเราก็ได้เห็นผลลัพธ์มันแล้ว ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าทั้งที่ทีมโดนนำอยู่แท้ๆแต่นักเตะมาเลเซียชุดนี้ยังไม่พยายามที่จะไล่บอลกลับคืนมาแล้วจะหาโอกาสที่ไหนในการเอาชนะพวกเขากลับบ้านแล้วเก็บกระเป๋าไม่ต้องเข้ารอบต่อไปเพราะฉันอายมากๆมาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงรูปแบบเกมในวันนี้ว่าในหลายๆจังหวะนักเตะของเราไม่สามารถหยุดเกมบุกของทีมชาติไทยได้เลยนอกจากการทำฟาวล์ซึ่งมันก็ทำให้เกมต้องหยุดและฉันก็หงุดหงิดมันมากๆด้วย มาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าไม่เสียใจที่ทีมของเราแพ้แต่ฉันเจ็บใจที่แพ้แค่1ประตูและเกิดจากความผิดพลาดของผู้รักษาประตูของเราด้วยไม่อย่างนั้นเกมนี้มันคงจบด้วยการเสมอและจะทำให้มาเลเซียเล่นง่ายขึ้นในเกมนัดต่อไป ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าต้องยอมรับว่าการเจอกับทีมชาติไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งนักเตะของเราก็สู้ได้ดีถึงแม้ว่าจะแพ้ในวันนี้หวังว่าในเกมนัดที่เหลือมันจะดีพอทำให้มาเลเซียผ่านเข้ารอบต่อไปได้ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าโอกาสในการผ่านเข้ารอบของทีมชาติมาเลเซียยังมีอยู่ดังนั้นอย่าโทษผู้เล่นของเราเลยในเกมนี้มันแค่1ประตูที่ผิดพลาดนอกนั้นเราก็สู้ได้ดีเลยด้วยซ้ำมาต่อกันที่ชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันมองว่าทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนแต่ทีมของเราก็ยังไม่สามารถเอาชนะได้ดังนั้นควรพิจารณาตัวเองด้วยว่าผิดพลาดกันเพราะเรื่องอะไร ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวแซวผู้รักษาประตูของพวกเขาเองตรงนี้ว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามาเลเซียของเราก็มีโอนาน่าอยู่ในทีมด้วย ซึ่งเขาก็ไม่ทำให้แฟนๆชาวไทยผิดหวัง โอนาน่าที่เขากล่าวถึงนะครับก็คือผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า เกมนี้เราบุกไปเยือนทีมชาติไทย พวกเขาได้เปรียบกว่าพวกเราอยู่หลายด้าน แพ้แค่1ประตู ไม่ต้องเสียใจ ขอให้ทุกคนกลับมาโฟกัสเกมนัดต่อไป ที่ต้องไปเจอกับสิงคโปร์ เพราะมันจะเป็นเกมตัดสินการเข้ารอบของทีมชาติมาเลเซีย ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าเกมนี้จบด้วยการเสมอมันจะดีกว่านี้ เราผิดพลาดแค่นิดเดียวทำให้ทีมต้องแพ้ และพลาดคะแนนที่สำคัญไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งคงจะทำให้มาเลเซียกลายเป็นอันดับที่2ของกลุ่มนี้แน่ๆ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์เกมในวันนี้ว่า ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยกดดันเกมรับของเราได้ดี พวกเขาทำเกมบุกมากกว่าเราทำให้มีโอกาสในการทำประตูมากกว่าด้วย เสีย1ประตูมันไม่ได้แย่สำหรับฉันเลย ความคิดเห็นชาวมาเลเซียคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงจังหวะผิดพลาดของพวกเขาในเกมนี้ว่า วันนี้ผู้รักษาประตูแย่มาก ทั้งที่สามารถเล่นง่ายๆในจังหวะนั้น กลับเลือกที่จะเล่นบอลเรียบ และในส่วนของกองหน้าของทีมชาติมาเลเซียที่ไม่สามารถเก็บบอลได้ทำให้หมดโอกาสในการตีเสมอในเกมนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวมาเลเซีย โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า แพ้ก็คือแพ้ พวกเขาทำได้ดีกว่าพวกเราอย่างชัดเจน มองไปที่เกมนัดต่อไป เรายังมีโอกาสในการผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศอยู่ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวมาเลเซีย หลังจากที่พวกเขาได้เห็นทีมชาติไทย เอาชนะทีมชาติมาเลเซียได้1-0 ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024-2025 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหนคุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ Comment KJ Comment.